สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะ เป็นพระที่เราเหมามานะคะ เหมามาจากบ้านของคุณตาคุณยายนะคะ เป็นพระเก่า ที่คุณตาคุณยายสะสมไว้นะคะ เดี๋ยวเราไว้คัดแล้วก็จะมาแยกขายเป็นองค์ๆให้คุณลูกค้าดูนะคะ แต่อันนี้ให้ดูกองที่เราเหมาพระบ้านมาจากบ้านคุณตาคุณยายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคัดให้ลูกค้าดูนะคะ ช่วงเย็นๆหรือวันพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ให้ชมโดยรวมก่อนว่ามีพระอะไรบ้าง นี่นะคะ เรามาดูว่าเรามีพระอะไรกันบ้างนะคะ โอเค ตอนนี้ให้ชมประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆเรามาคัดให้ดูทีละองค์กันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ